ครับ สวัสดีครับ ผมเอ่อช่องเก้าจีจุงพี่ชัชพี่น้ำนะวันนี้ วันนี้มันเป็นช่วงโควิดไง ผมจะมาแนะนำการล้างล้างแอร์ ล้างแอร์เครื่องเนี้ยด้วยตัวเอง หรือแอร์ที่บ้านตัวเองแหละก็คือ เดี๋ยวขออนุญาตอยู่คนเดียวที่บ้านคงไม่เป็นไรเอาหน้ากากออกก่อน ก็คือล้างแอร์ด้วยตัวเองผมล้างมานานแล้วที่บ้านมันจะมีแอร์อยู่หลายตัวแต่ละห้องอะไรเงี้ย ประหยัดเงินไปปีปีนึงกับหมื่นนะเป็นหมื่นนะ ล้างแอร์ด้วยตัวเองประหยัดเงินก็คือไม่มีอะไรมากอุปกรณ์คือเพื่อนผมมันเป็นช่างแอร์ไงมันแนะนำมาว่า เอ่อบอกว่าพี่ชัชถ้าเกิดว่าน้องมันเป็นช่างแอร์บอกว่าถ้าเกิดว่าไอ้นี่ล้างเองเลยก็แค่ไปสั่งน้ำยามา สิ่งที่ต้องเตรียมเลยในการล้างแอร์ด้วยตัวเองนะครับก็คือน้ำยาอะไรก็ได้คุณสั่งมาจากไหนก็ได้น้ำยาที่มันผสมน้ำแล้วฉีดเข้าไปในคอยเย็นในในห้องเราเงี้ย แล้วก็คอยร้อนอยู่ฝั่งข้างนอกก็จะฉีดน้ำเปล่าหรือว่าผสมน้ำยาด้วยก็ได้ให้ผสมน้ำเปล่าก็คือน้ำหัวฉีดแบบเนี้ยล้างแอร์ด้วยตัวเอง หัวฉีดเนี้ยแรงดันป๊อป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 ฉีด เห็นนะมันจะมีเสียง <laughs> แรง อันนี้ไว้ฉีด แล้วก็ที่เอ่อ ผ้ารองน้ำนะครับที่มันจะต้องไหลลงมาก็คือ เหมือนช่างแอร์ทั่วไปแหละแต่ว่าเราก็ซื้อจาก Lazada ตัวไม่กี่ตังค์แอร์เราขนาดนี้ซื้อมาครั้งหนึ่งก็ใช้ได้ตลอดชีพอะตลอดมันเสีย แล้วก็ที่สำคัญก็คือหัวฉีดล้างน้ำ รดน้ำต้นไม้ สำคัญก็แค่นั้นเองพวกนี้มันจะแรงอะเราปรับได้เวลาเราฉีดเราฉีดน้ำยาไปแล้วเราก็ล้าง ล้างออกมาแค่นั้นเอง ก็เดี๋ยวไปดูกันก็ไม่มีอะไรมีหัวฉีดมีน้ำยามี เอ่อกระป๋องแรงดันกระป๋องฉีดแรงดันแค่นั้นก็อุปกรณ์ไม่มีอะไรมากมายแล้วล้างด้วยตัวเองเขาใช้น้ำยาพวกนี้ ก็โอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะรื้อไอ้ตัวนั้นออก โอเค ยืนนู้น
อ่ะ
อันดับแรกเราก็เปิดตัวเนี้ยเหมือนเปิดแอร์ทั่วไปมันไม่ยากหรอก ก็คือเปิดฝามันขึ้นมาแต่อย่าลืมเอาเบรกเกอร์ลงก่อนนะ เบรกเกอร์ลงก่อน ถ้ามันจะนุ่นนี่นั่นหลุดก็ช่างมันเพราะว่ามันเป็นแอร์เราเอง แต่บางทีมันก็แข็งอ่าโอเคเอาละ อ่าไหนนะ ใช่ไหม เราจะไม่เราจะไม่เอาฝาออกก็ได้หรือเอาฝาออกก็ได้เราไม่ต้องฉีดตรงนี้มันจะปิดปิดระบบไฟอยู่แล้ว แต่ตัวเนี้ยเราก็ เห็นไหมมันจะมีฝุ่นด้วย น้ำอ่าเห็นนะ เราดูตากล้องต้องบอกตากล้องตลอดเลยบางทีตากล้องจับอยู่จุดเดียวอ่ะ เนี่ยอ่ะ ค่อยๆวางมาระวังลงที่นอนที่ฝุ่น อ่า แอร์ตัวนี้ผมหมื่นแปดพัน บี ที ยู ถ้าล้างก็จะอยู่เจ็ดแปดร้อยอ่ะ ผมซื้อน้ำยามากระปุกละร้อยกว่าบาท เนี่ยพอเราเปิดมาแค่นี้เอาแค่นี้พอ ไม่ต้องล้างเพราะเพราะเพราะรังผึ้งมันจะมีอยู่แค่นิดเดียวเอง น้องผมเป็นช่างแอร์มันสอนมานะ ก็แค่นี้ตรงนี้ไม่ต้องคุมฉีดให้ชุ่มแล้วก็ล้างเดี๋ยวฉีดให้มันไหลลงไปในท่อระบายน้ำทิ้งมันเองโอเคเดี๋ยวมาดูกัน เนี่ยเราเราต้องใช้ผ้าตัวนี้ด้วยนะ มันจะมีท่อระบายน้ำทิ้งลงไปอะไรเงี้ยแต่ว่าอันดับแรกอะเราก็ระบบระบบไฟตรงนี้เราไม่ต้องเปิด ถ้าเกิดเราไปเปิดอะเดี๋ยวมันช็อตน้องบอกว่าไม่ต้องก็คือไม่ไม่ไม่เชิงช็อตเรามันปิดอยู่แล้วไงถ้าเราปิดเงี้ยมันไม่ช็อตก็คือเอาเบรกเกอร์ลงพอย้ายไฟนี่แล้วเราก็ฉีด ฉีดให้มันชุ่มไปก่อน ฉีดให้มันชุ่ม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 เอา เอาแค่พอประหยัดนะแต่จริงๆผมก็ล้างมาเป็นปีอะไอแอร์บ้านตัวเองเนี่ย ไม่เคยนี่เลย พอมันตันผมก็ล้างเองมันก็เป็น สั่งน้ำยามาแล้วก็ผสมหัวฉีดแต่ที่สำคัญเราต้องหาน้ำยาที่มันกัดๆหน่อย อันนี้ก็ฉีดให้ชุ่มก่อน ปรับหัวหน่อยนะ ปรับได้ไหมเอออย่างเงี้ย เราต้องฉีดให้มันชุ่มก่อน โอเคก็เดี๋ยวดูต่อฉีดให้มันชุ่ม เนี่ยครับที่ผมฉีดไปทีแรกมันเป็นน้ำเปล่านะเราฉีดให้มันชุ่มก่อนแล้วดูคุณดูข้างใต้เห็นไหม อันเนี้ย เราก็จะใช้ น้ำยาผสมน้ำฉีดเข้าไปนะมันจะเป็นฝุ่นในตรงพัดลมมันนะ เดี๋ยวดูต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวดูต่อ เขาบอกว่า เมื่อกี้เราฉีดให้ชุ่มแล้วเราอันนั้นคุมเรียบร้อยแล้วคราวนี้ก็เอามาน้ำยาเนี่ยเขาบอกว่าครึ่งหนึ่งก็เราผสมน้ำครึ่งครึ่งอ่ะสองต่อหนึ่งก็ได้ แล้วแต่เราผสมอ่ะบางหรือหนาก็ได้ถ้าจะประหยัดว่าอันนี้ล้างได้สามตัวเลยก็ซื้อมาร้อยกว่าบาทก็คุ้ม แต่ตัวสำคัญคือตัวเนี้ย เราก็เปิดเทมันเข้าไปเลย แล้วก็ไปเติมน้ำมันมันเป็นน้ำยาค่อนข้างกัดนะ เพราะระวัง ไอ้นี่ล้างเราล้างมือเลย คล้ายๆ โอเค ปิดเลย แล้วเราก็ เติมน้ำเข้าไป โคตรฉุนเลย เยอะๆก็ดี ไม่ไม่ต้องเยอะมากก็ได้หรือแล้วแต่เพราะว่า โอเคแล้วเราก็ใช้ตัวเนี้ย ปั๊มลมแล้วก็ไปฉีดใส่ตัวนั้นโอเคเดี๋ยวไปดู เราเอาน้ำยาฉีดมันเข้าไป มันจะฉุนๆหอมๆอ่ะ มันไม่มันไม่ไม่กัดแบบฟองฟอดเลยนะแบบเป็ด หรือน้ำยาล้างห้องน้ำอะไร กัดระดับหนึ่งเราก็ฉีดได้ทั่วแค่นั้นเอง ฉีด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 เพื่อนๆ ปั๊มนิดนึง ก็แค่คือฉีดให้มันทั่วครับแล้วก็ ปิด ทิ้งไว้สิบห้านาทีแล้วก็ค่อยมาเอาน้ำเปล่าไล่เดี๋ยวมาดูตอนเอาน้ำเปล่าไล่ทิ้งแล้วกัน กดยัง ต่อมาถึงคิวตอนล้างแล้ว คือเดี๋ยวดูสายถึงป่ะน่าถึงป่ะ เออเราเราเราก็แปรงใช้ตัวนี้จริงๆมันไม่ใช่แต่ผมก็แปรงใช้ก็คือใช้หัวฉีดนี่แหละมันแรงดี ที่ไว้ฉีดก็คือฉีดพัดลมผมจะฉีดพัดลม ก็เสียวเหมือนกันก็บางๆไว้นิดนึง เห็นปะเชื้อโรคมันจะออกมาเต็มเลย เห็นไหมถ้าคุณใช้เนี่ย เห็นปะ ไม่คุณต้องฉีดเฉียงไว้นะจริงๆไฟเขามีปิดอยู่ไม่ใช่ ทะลึ่งฉีดเข้าไปในไฟ <laughs> ปิดตั้งปิดตั้งเปิดช็อตอยู่อ่ะแต่จริงๆมันปิดอยู่แล้วไงเราไม่ได้เปิดถ้าช่างเขาจะเปิดหมดแต่เราไม่ต้อง อย่างเงี้ยดีนะโอ้โหขี้นั่นออกมาบานเลย ออกมาบานเลยครับ บานเลยครับ ไหลออกมาบานเลยครับเนี่ยเฮ้ย อะไรวะ
เฮ้ยมันไม่อะไร เอาไป
ฮะ ตอนนี้เราก็จะฉีดเบาๆหน่อยนะครับตรงรังผึ้งฉีดเฉียงๆนิดนึง แล้วรังผึ้งเราฉีดเฉียงๆอย่าให้เข้าไฟนะเมื่อกี้นู้นมันเหมือนมันเข้าไปตรงไฟสวิตช์ไฟนั่นนิดนึงมันก็จะพริบนิดนึงแต่ผมเอาเบรกเกอร์ลงแล้วนะแต่ไม่เป็นไรเพราะแต่ก่อนก็ล้างเราเบานิดนึงเบาๆกดเบาๆ เพราะไอ้นี่มันจะแรงมากครับ
อุ้ย
เบาๆเบาๆนี่อย่างเงี้ยกำลังสวยแล้วฉีดพยายามออกไปอย่าให้อย่าเข้ามาทางไฟนะครับมันไม่ดี เดี๋ยวมันจะช็อตกันที่ผ่านเลย คือเบรกเกอร์ต้องเอาลงก่อน ฉีดมันเข้าไป แค่นี้ไม่มีอะไรก็คือฉีดน้ำยาคราวนี้ก็ฉีดน้ำล้างเราก็ฉีดไปทั่วแต่ว่าอย่าให้เข้ามาในกล่องไฟนี้ก็พอเมื่อกี้น้ำอาจจะกระเด็นเข้าไปแต่ว่าผมล้างเที่ยวก่อนก็กระเด็นเนี่ย ก็โอเคแค่นี้แหละเดี๋ยวเรามาดูตอนประกอบเสร็จเป็นไง แค่ฉีดลักษณะนี้ให้ดูสาธิตที่เฉย
อืม เอาหันมาดิ
ตัวนี้ก็ทำเหมือนกัน ลักษณะเดียวกันเห็นไหมเขาก็ปล่อยมันหยดในนี้ก็คือใช้ตัวเนี้ยเพราะเราก้มมันจะไอ้ถ้าจับตัวแบบ ไอ้กระปุกฉีดน้ำธรรมดามันจะไม่ค่อยแรงอ่ะถ้าอย่างนี้มันจะอัดลมเข้าไปแล้วก็ฉีดฉีดตอนนี้คือน้ำยานะก็เหมือนกัน น้ำยามันจะเข้าไปกัดยิบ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 เชื้อโรคมันก็จะหยุด แล้วก็หมุนนิดนึง เนี่ยนะ คือให้มันไปกัดนิดนึงแล้วเราเอาน้ำเปล่าฉีดข้างบนก็เหมือนกัน เนี่ยข้างบนก็เหมือนกันเดี๋ยวปั๊มลมนิดนึงต้องใช้ตัวนี้นะ เห็นไหมเนี่ยเราก็ปั๊มลมนิดนึงมันจะแรง ฉีดมันเข้าไป ล้างมาก็เป็นปีแล้วล่ะ ในในบ้านมีหลายเครื่องไง แล้วก็ ฉีดก็ ไม่มีตัวไหนพังเลยก็ล้างได้อยู่ที่ คือเราสั่งน้ำยานี่มาเยอะ แต่มันจะฉุนนะมันจะฉุนถ้ายิ่งฉุนแปลว่า น้ำยาชนิดที่คุณสั่งผมสั่งยี่ห้ออะไรมาก็ได้ผมไม่ได้ซีเรียส จริงๆเนี่ยถ้าเป็นช่างเขาจะถอดหมด แต่เราขี้เกียจถอดเดี๋ยวมันเออขี้เกียจ แต่ก่อนผมก็ถอดหมดแต่อันนี้ไม่ถอดเนี่ยฉีดมันเข้าไป เดี๋ยวมันก็ไปกัดกันแน่ นะมันจะเป็นฟองยิบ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 เนี่ยแปลว่าเกิดการทำปฏิกิริยามันกัดฝุ่นละ แล้วเวลาฉีดออกเฉียงๆนิดนึงอย่าไปฉีดตรงๆนะเดี๋ยวรังผึ้งมันพับ ถ้ามันเห็นเนี่ยเป็นฝอยๆนะเริ่มกัดแล้วเพราะว่ามันมีสิ่งสกปรกอุดตันอยู่เหมือนกันก็แค่นี้เดี๋ยวมาล้างน้ำโอเค นี่เครื่องหนึ่ง ก็เหมือน กดยัง
อืม
ก็เหมือนเดิมฉีดเข้าไป เบาๆนิดนึง ไปปิดเปิดก๊อกน้ำให้นิดนึง เกลี้ยงเลยสัตว์ แม่งสกปรกมานาน ฉีดล้างมันเข้าไปครับ กลิ่นมันฉุนเลยนะ น้ำยาพวกนี้ แต่อย่าฉีดเข้าทางไฟนะครับ ได้ยินเสียงคอกแคกคอกแคกก็คือน้ำมันมันระบาย อันนี้อาจจะตันนิดๆนะ โอเคเดี๋ยวไปดูกันตอนเสร็จก็คืออย่างอย่างที่ผมบอกแหละว่าฉีดน้ำยาทิ้งไว้ห้านาทีสิบนาทีแล้วก็มาล้างฉีดด้วยน้ำเปล่าแล้วพยายามใช้อุปกรณ์พวกนี้มันจะฉีดทำก็ฉีดเข้าไปที่ใบพัดเนี่ยใบพัดมันจะหมุนกวงเอาสวะเอาเข็ดเศษเศษเอ่อขี้ผงออกมาแต่ถ้าเกิดเราใช้ตัวฉีดธรรมดามันไม่มีแรงที่ทำให้พัดหมุนเราต้องเอามือหมุน สำคัญโอเคเดี๋ยวดูตอนเสร็จว่ามันจะเย็นไหม อ่าคราวนี้ก็เสร็จแล้วครับ พอนะ ก็ประมาณเสร็จแล้วลมแรงไหม
เย็นฉ่ำ
เย็นฉ่ำฟังเสียงลมเอา เนี่ยเดี๋ยวให้ฟังเสียงลม สม่ำเสมอ เห็นไหม ก็คือ ง่ายๆลงทุนไอ้น้ำยาสั่งมาจาก เอ่อประมาณว่า
เราสั่งลาซาด้า
เราสั่ง Lazada ใช่ป่ะ แล้วก็ไอ้ แล้วก็ใช้ซื้อหัวฉีดมานิดนึงครั้งเดียวใช้เป็นปีๆอ่ะเราล้างนี้มาแล้วตั้งนานละ
ล้างหลายครั้งแล้วแหละ
ล้างเอง หลายครั้งไอ้ส่วนว่าไอ้คอยร้อนข้างนอกไอ้คอมข้างนอกไอ้คอยร้อนข้างนอกอ่ะเราก็ฉีดน้ำหรือก็ใช้น้ำยาอย่างเงี้ยเหมือนกันฉีดฉีดฉีดแล้วเอาก๊อกน้ำฉีดฉีดฉีดล้างมาเลยแช่ไปห้าทีสิบนาที
ลองดูนะง่ายๆไม่ยากเลยประหยัดด้วย
ก็ ประหยัดคลิปนี้เลยล้างแอร์ด้วยตัวเองประหยัดเนี่ยบ้านเรามีตั้งสามสี่ตัวใช่ไหมเครื่องทั้งล่างบนก็ประหยัดถ้าตัวหนึ่งนี่นะไอ้ตัวนี้หมื่นแปดพัน บี ที ยู ถ้าล้างอยู่เจ็ดแปดร้อยอ่ะ หรืออาจจะแล้วแต่ใครถูกอ่ะแต่ว่าถ้าจ้างช่างมาจริงเจ็ดแปดร้อย
ห้าร้อยต้องมีอ่ะ
ห้าร้อยนี่คือตัวเล็กอาจจะเป็นแบบไอ้เก้าพัน
ใช่
บี ที ยู แล้วก็เป็นค่าช่างมาอะไรอีก เออก็ประมาณอยู่ตัวนี้สมมติว่าตีประมาณแค่ถูกๆก็อันเจ็ดร้อย แล้วก็ห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยถ้าสีล้างแอร์ทิ้งก็สามสี่พัน สามพันกว่า
ซื้อน้ำยามาคือ
ร้อยกว่าบาทล้างได้สามสี่เครื่อง
คุ้มอ่ะ
คุ้มเลย ก็มาแค่หาหัวฉีดหาสายยางให้พร้อมแค่นั้นเอง
ใช้ฝีมือใช้เทคนิคนิดนึง
ก็ฉีดได้อย่าให้มันเข้าไฟแค่นั้นเองให้มันกัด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 มันเป็นน้ำยาล้างแอร์โดยเฉพาะคอยทั้งแอร์รถยนต์นะน้ำยาประเภทนั้นเราก็หาพิมพ์ดูมันร้อยกว่าบาทเองกระปุกหนึ่ง ถังเล็กๆอ่ะกระปุกเล็กๆเมื่อกี้
ร้อยกว่าบาท
ร้อยกว่าบาท โอเค
ก็ รู้สึกดีขึ้นเพราะมันเย็นฉ่ำ
เย็นฉ่ำเลยลมแรง ลมแรงมาก ก็เอาดาพี่ชัชพี่น้ำถ้าเกิดมีของถูกมีอะไรอีกแล้วก็อย่าลืมรองเท้าร้านเรา ร้านเราขายส่งรองเท้าผ้าใบมือสองแล้วก็จะทำคลิปเกี่ยวกับว่าสินค้าราคาถูกอะไรด้วยนะ
ค่ะ
เอาโอเคแค่นี้แหละไม่มีอะไรแล้วพี่น้ำร้านเพื่อนขอบคุณครับสวัสดีครับผม
Every single day, I'm gonna make.